นี้ส่วนใหญ่ก็จะไปทำอังกะลุงนะครับ อังกะลุงนี่เป็นหลักเลยเสียงมันดี ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา มาอยู่ที่กอไผ่ลายเสือ หรือไผ่ลายหรือไผ่ลายแองกะลุง อันนี้ชื่อวิทย์คือแบมบูซ่ามาคูลาต้าครับ นี่ครับกำลังตัดไปทำบ้องครับ นะครับในตัดทำบ้องเขาก็ที่เหมาะสมก็คือแบบนี้นี่ครับ นี่ความโตขนาดไหนนี่ลองมาดูที่วัดที่ตลับเมตรมา ขอตลับเมตรหน่อย มาดูที่ความโตมาดูตรงนี้จ้าความโตนี่จ้า มาดู ระวังเหยียบมีดเหยียบ5ครับ5 เซน5 เซนเป๊ะเลย นะโอเคแล้วก็ลายสวย ลองดูที่ว่าได้กี่กระบอกเนาะ นับก่อนนะกี่กระบอกนะอันนี้หนึ่งปลานี้ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณแปด อันนี้ก็เดียวแล้วแปด ประมาณแปด ประมาณแปดอนุลบนี่ลำนี้ได้แปดนะ โดยประมาณนะครับแปด นี่ส่วนใหญ่ก็จะไปทำอังกะลุงนะครับ อังกะลุงนี่เป็นหลักเลยเสียงมันดีคือ กอเนี่ยมันมองมันมาเหมือนกับไผ่เขาเรียกว่าไผ่ดำติมอนี่แหละเคยพูดไปแล้วทีนึงพูดใหม่เหมือนเดะเลยเหมือนดำติมอนี่แหละครับแต่อันนี้มีสีถ้าดำติมอมันก็คือแบมบูซ่า อะไรเนาะลาโก้อันนี้เป็นแบมบูซ่ามาคูลาต้านะครับ ทรงอะไรเหมือนกันหน่อคล้ายๆกันหมดเลยแต่ตัวนี้มีลายนะครับหน่ออ้าวมาดูครับทรงเหมือนเดะเลยเหมือนกับไอตัวไผ่ ดำนี่แหละครับไผ่ดำติมอนี่แหละทรงเหมือนกันเลย นะแล้วทีนี้เวลาเราไปปลูกนี่เห็นไหมครับ แล้วทรงนี้นะปลูกได้สบายเลยครับนี่ มันมีรากอากาศนะเดี๋ยวเราไปดูหน่อย ผมเจออยู่หลายอันครับเดี๋ยวเราตัดไปเป็นไปปลูกดู ตัวนี้เราเคยมาดูแล้วนะครับสภาพการปลูกเนี่ยทนนะครับอันนี้ทนแฉะได้ดีนะครับ แต่ทีนี้เราปลูกในทุ่งนาเราไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่ามันทนเรื่องของชื้นแฉะเนี่ยดูสิครับนี่ ปลูกอยู่หลังบ้านนี่นะครับแต่ว่ากอเหล่านี้นี่น่าจะเกิน50 ปีแล้วนะครับเนี่ย กอเนี่ยนะครับเกิน50 ปีแล้วครับ โอเค นี่คือไผ่ลายเสือนะครับเดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะครับ ให้ดูการทำงานไปนะครับเราจะตัดแล้วเอาไปใช้งานแล้วครับตัดออกสักหน่อยเดี๋ยวโดนตา ทีนี้ลุงกลมจะเลือกที่ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน ครับ อันนี้ได้เนาะ ใช่มันจะปูดอันนี้มันจะแปลก นะครับ นี่ เรียวๆก็ไม่อยากได้ ต้องให้เท่ากัน เล็กก็หินเมื่อ โอ้ไม่มอง นึกว่าหนูจับอยู่แล้วก็เสร็จเลยนะบาดมือ โอ้ยมด ลำอันนี้ค่อนข้างแก่นะครับสีขึ้นเป๊ะเลยเนี่ยอย่างนี้เวลาแห้งนะจะสวยงามมาก นะครับลำขนาดนี้คือกอเนี่ยมัน50 ปีแต่หน่อเนี่ยหลังจะปล่อยอย่างนี้อย่างน้อยก่อนนะผมดูแล้ว2 ปีขึ้นนะครับถึงจะแก่แบบนี้นะครับต้องปล่อยไว้2 ปี ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ